ตอนเพื่อนที่ไว้วางใจได้
ใช่ ตัวฉันช่างหอมสะอาด รู้สึกสบายตัวขึ้นเยอะเลยทุกๆ ครั้งที่ได้ล้างตัว เอาละแล้วต่อจากนี้มินนะต้องทำอะไรนะ ฉันต้องเอาอะไรไปให้เพื่อนๆที่สวนสาธารณะนะ เอาเถอะ ไปถึงก่อนดีกว่า พรรคพวกกำลังรอ เดี๋ยวคงรู้สึกดีเองเมื่อได้พบหน้ากัน
จอนนี่อย่าพึ่งนะนายเอาซอสมะเขือเทศมาด้วยไหมเนี่ย
โอ้ฉันลืมไปจริงๆด้วยอะเพื่อน
เอาละไม่เป็นไร ฉันเอามาด้วยแล้วเผื่อว่าจะเป็นต้องใช้น่ะ
อืม
จอห์นนี่แล้วมัสตาร์ดล่ะ ตามที่นัดหมายกันไว้ นายต้องเอามัสตาร์ดมาด้วยนี่
โอ้ฉันก็ลืมเหมือนกันล่ะนะ
เอ้ย แล้วถ้าหากไม่มีมัสตาร์ดมันก็ไม่อร่อยละสิ ทำไมเธอต้องลืมมันด้วยล่ะจอนนี่
ไม่เป็นไร ฉันก็เอามาด้วยเหมือนกันเผื่อมีใครบางคนลืมเอานี่ไงเคลลี่
ขอบใจนะดิเรก เธอช่างเป็นวีรบุรุษของฉันจริง
ไม่เป็นไรไม่ต้องชมขนาดนั้น เรื่องเล็กนิดเดียวเอง
ช่างดีเหลือเกินที่นายเป็นเพื่อนที่ไว้ใจได้ แทนที่ใครบางคน นัดหมายว่าจะเอามาแล้วก็ลืมซะ
หมายถึงฉันน่ะเหรอ เป็นคนที่ไว้วางใจไม่ได้น่ะ โอ้ฉันไม่เอาด้วยคนละแฟรงคลิน การเป็นคนที่น่าไว้วางใจ มันช่างแสนน่าเบื่อจริงๆ มันไม่ใช่ตัวฉันเอาซะเลยอะนะ
โอ้เดี๋ยวนะ ทำไมเธอรู้สึกแบบนั้นล่ะ คนที่น่าไว้วางใจได้มันน่าเบื่อเหรอ
สำหรับฉัน ฉันรู้สึกเช่นนั้นจริงๆ ดูอย่างเพื่อนเราสองคนกำลังเล่นว่าวอยู่ที่สนามนั่นสิ ต้องรอให้มีลมถึงจะให้ว่าวลอยตัวขึ้นไปได้ แล้วลมก็ไว้วางใจไม่ได้ เห็นไหมล่ะ สำหรับฉันแล้วไม่เห็นจำเป็นเลย ที่จะต้องได้รับการไว้วางใจน่ะ ไม่เลย
มันช่างน่าอายจริง ๆ เลยจอนนี่ นายน่าลืมทั้งซอสมะเขือเทศแล้วก็มัสตาร์ดเลยนะ
อีเจ มาดูนี่สิ เห็นไหม สิ่งประดิษฐ์ใหม่ของฉัน ว่าวที่ไม่ต้องใช้เชือกเลย ที่ใช้แต่เครื่องยนต์แทน
ว้าวมันสุดยอดไปเลย
ๆ ใช่เห็นด้วย แล้วจะควบคุมมันยังไงอะ
เออใช่ควบคุมยังไง เฮ้ยตกลงมาแล้ว
โอ้มันคืออะไรเนี่ย ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน เวียนหัวไปหมดแล้ว เฮ้ยหวัดดี นายคือ
พวกเราคือผู้หวังดี
พวกเราคือผู้หวังดี ยินดีต้อนรับสู่เมืองแห่งความตรงกันข้าม
เมืองแห่งความตรงกันข้ามอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วเมืองนี้เป็นเมืองที่น่าตื่นเต้นที่สุดในโลกแล้ว นายไม่ต้องกังวลกับการไว้ใจกับอะไรเลยทั้งนั้น ใช่ นายจะอยู่ที่นี่ได้อย่างมีความสุขมากเลย
ใช่ไร้ความไว้วางใจจริงๆ ไม่ต้องคาดหวังอะไรมากด้วย และนายล่ะชื่ออะไรเหรอ
ฉันจอนนี่
ดีละจอนนี่ นายดูท่าทางยังสกปรกนะ นายอยากลองใช้บริการทำความสะอาดก่อนไหมล่ะ
ที่นี่มีบริการล้างรถด้วยเหรอ
ใช่ มันชื่อว่าสควีกี้
โอ้ฉันรู้จักบริการสควิกกี้ ฉันใช้แล้วสะอาดดีทุกครั้งเลยนะ
โอ้ไม่หรอก บางทีก็สะอาดดี บางทีก็อาจทำให้ตัวนายหลุดหมดเลย ไม่เหลือซากเลยก็ได้นะลองดูสิ มันน่าตื่นเต้นดีนะ บางคนออกมากับซากที่ดูแปลกๆอะไปกันเถอะ
ไฟเขียวแล้วไปกันเถอะ ว้าวมันเกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ย พวกนั้นทำอะไรกันน่ะ เราได้ไฟเขียวนะ
พวกเขาก็น่าจะได้เหมือนกันละนี่แหละเมืองนี้ไม่อาจไว้ใจได้เขาก็เลยวิ่งออกมา
ใช่ การไม่วางใจได้ช่างน่าเบื่อจริงๆ
เฮ้ย พวกนั้นดูเหมือนเพื่อนของเราเลยอะ
แล้วฉันก็ลองใช้ท่อดูดซุปมันฝรั่ง
ได้ยินแล้ว มันช่างน่าสนใจจริงๆ และคืนนี้จะนัดเจอกันมื้อเย็นตอนไหนดีล่ะ
ประมาณ3 ทุ่มแล้วกัน เพราะมันเริ่มดึกแล้วนะ ดีหรือเปล่าล่ะฮะ
มันช่างน่าแปลกใจจริงๆเลย แคลลี่ไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน ทั้งๆที่ดูเหมือนคันเดิมเลยนะ
ไปกันได้แล้วจานี่ ไปใช้บริการสควีกี้กัน
เกิดอะไรขึ้นกับรถพวกนี้น่ะ
มันเป็นพวกซากรถที่หลุดออกมาไง มันเถอะคิวต่อไปกำลังว่างเลย นายต่อได้เลย
เป็นยังไงบ้างอะลองดูแล้วน่าประทับใจใช่ไหมะนี่แหละเมืองแห่งความตรงกันข้าม รู้สึกยังไงบ้างอะนี่แหละผลของการที่ไว้วางใจและน่าเบื่อ
โอ้ยฉันเริ่มทนไม่ไหวแล้วล่ะ ฉันเริ่มอยากกลับบ้านแล้ว
กลับบ้านเหรอ แล้วนายจะทำยังไงอะ
บางทีน่าจะพานายไปพบศาสตราจารย์ดูนะ
ใช่แล้วล่ะ บางทีท่านศาสตราจารย์น่าจะช่วยได้นะ
เอาละงั้นพวกเราลองไปกันเถอะ
อืม เออตอนนี้พวกนายยังเข้าไปพบท่านศาสตราจารย์ไม่ได้นะ
แต่ฉันขอแค่เข้าไปพบชั่วประเดี๋ยวเดียวเท่านั้นเองน่ะ
ไม่ได้แน่นอนเลยเพื่อน
เอ้ยรอเดี๋ยวนะแต่เรานึกว่าเมืองแห่งความตรงกันข้ามไม่น่ามีคำว่าแน่นอนซะอีก
ฉันก็ว่า นายน่าจะพูดถูกนะงั้นก็เข้าไปก็ได้
เอ้ย เอ่อ ท่านศาสตราจารย์
โอ้ สวัสดี ให้ฉันช่วยอะไรเธอได้บ้างล่ะ
ได้โปรดเถอะท่านผมมีชื่อว่าจอนนี่อยากขอความช่วยเหลือผมอยากกลับบ้านนะครับ
โอ้โหจอนนี่ เธอสามารถกลับบ้านเมื่อไหร่ก็ได้ แต่เธอต้องลองเสี่ยงกับการหมุนตัว3 รอบแล้วพูดไปด้วยว่าไม่มีที่ไหนเหมือนบ้านแล้ว
อ๋อมันช่างเป็นไปได้ยากเหลือเกินจะให้รถอย่างผมหมุนรอบตัวเอง3 รอบเลยเหรอครับเนี่ย
โอ้โหถ้าเธอรู้สึกเช่นนั้นจริงๆ ก็ลองอีกวิธีคือปิดตา แล้วก็พูดว่า ไม่มีที่ไหนเหมือนบ้าน ไม่มีที่ไหนเหมือนบ้าน
เอาละลองดูก็ได้ ไม่มีที่ไหนเหมือนบ้านไม่มีที่ไหนเหมือนบ้าน ไม่มีที่ไหนเหมือนบ้าน
บางครั้งมันก็เป็นไปได้ บางครั้งก็ไม่ ถ้ามันน่าไว้ใจได้ก็จะยิ่งน่าเบื่อมากเลย
ไม่เป็นไรหรอกจอนนี่ พวกเราจะคิดถึงนายเสมอ มันช่างสนุกมากเลยที่ผ่านมาเนี่ย
เฮ้ยแล้วอะไรที่มันน่าสนุกกันล่ะ
มันก็ไม่เป็นไรหรอก ยังไงเราก็เป็นเพื่อนกัน ก็ไม่มีอะไรแปลกมากหรอกนะ
นี่เพื่อนบอกมาเถอะนะ
มันเป็นแค่ความรู้สึกแปลกๆเท่านั้นเองอะไม่ต้องกังวลหรอกนะ เราไปลองรถกระโดดกันดีกว่านะ
เอา รถกระโดดอย่างนั้นเหรอฉันชอบมากเลยถนัดทีเดียวเชียวละไปกันเถอะพบกันใหม่นะศาสตราจารย์
จอนนี่ นายต้องวิ่งมาให้เร็วเลยนะ แล้วมายังจุดกระโดดลอยตัวขึ้นข้ามไปอีกฝั่ง เอาลองดู
เอาละรู้แล้ววิธีกระโดดนะเอาละนะ เฮ้ยฉันคิดว่าต้องการอะไรบางอย่างที่ไว้ใจได้แล้วล่ะ เฮ้อ
จอนนี่ เธอสบายดีไหมเนี่ย ดูท่าทางแปลกๆนะ
เฮ้ย ฉันกลับมาที่บ้านแล้ว ฉันกลับมาบ้านแล้ว
บ้านเหรอ
ใช่ ฉันกลับมาแล้ว ฉันไปผจญภัยในเมือง เมืองที่มีชื่อว่าเมืองแห่งความตรงกันข้าม ใช่ ดิเรกนายอยู่ที่นั่น ศาสตราจารย์ท่านก็อยู่ที่นั่น แล้วก็ทุกๆคันเลย เพียงแต่ดูลักษณะแปลกๆเท่านั้นเองอะ
ฉันว่านายน่าจะได้พักผ่อนนะ ดูท่าทางนายจะเคร่งเครียดเกินไป
ดิเรกฉันจะพยายามเป็นคนที่น่าไว้วางใจได้ ให้เหมือนกับนาย ฉันไม่ต้องการเข้าไปในเมืองแห่งความตรงกันข้ามอีกแล้ว ไม่เอาแล้วอ่ะ การไว้วางใจได้ไม่น่าเบื่อเลย แต่น่าจะดูดีด้วยถ้าทำได้จริงๆนะ อีเจนายเปลี่ยนไป เคลลี่ก็ดูแปลกไป แฟรงคลินก็เหมือนกัน ทุกคนดูแปลกไปมาก และฉันก็ไม่ใช้บริการล้างรถที่นั่นอีกเลย จะไม่ลืมอะไรอีกแล้ว แม้แต่มัสตาร์ด แล้วก็ซอสมะเขือเทศอีกด้วยนะ ฉันไม่มีทางลืมได้เลยแน่นอนน่ะ
ดีมาก เป็นข้อตั้งใจที่ดีมาก
ศาสตราจารย์ดูท่าทางจอห์นนี่จะได้เรียนรู้อะไรบางอย่างไปแล้วล่ะครับ ท่าทางสปิริตของท่านจะใช้การได้ดีอย่างสมบูรณ์ทีเดียว
<laughs>
It's another day, another disappointment. Nothing ever seems to go your way. Somebody lets you down, and you feel frustrated. Sometimes you'd like to run and hide away. But there's someone who really cares for you. And every promise that he makes is true. You can depend on the one who won't change or disappoint you now. Give him your heart and God won't let you down. Peace for today and hope for tomorrow. A lifetime full of love and joy. He promised you he'll take Of you. And every promise that he makes is true. You can depend on the one who won't change or disappoint you now. Give him your heart and God won't let you down. You can depend on the one who won't change or disappoint you now. Give him your heart and God won't let you down.